สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำครองแครงแก้วใบเตยกะทิสด สูตรนี้แป้งหนึบหนับกะทิหอมหวานมันอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะสำหรับเมนูครองแครงใบเตยในวันนี้นะคะ ส่วนผสมตัวแรกเลยก็คือน้ำมะพร้าวอ่อนค่ะ ก่อนนำมาใช้นะคะ เพื่อนๆต้องลองชิมดูก่อนค่ะ ว่ามีความเปรี้ยวหรือความหวานนะคะ ถ้าเกิดว่าน้ำมะพร้าวมีรสเปรี้ยวห้ามนำมาใช้ทำขนมค่ะ ไม่งั้นขนมจะเสียรสชาติได้นะคะ ตามมาด้วยหัวกะทิ เนื้อมะพร้าวอ่อนหั่นเส้น แป้งมันสำปะหลังแม่ซีใช้ตราหมีคู่ดาวนะคะ ใบเตยมัด งาขาวคั่วบุบพอแตก น้ำตาลทราย เกลือป่นแล้วก็สุดท้ายน้ำใบเตยเข้มข้นค่ะ สำหรับน้ำใบเตยเข้มข้นแม่ซีทำให้ดูมาตอนต้นคลิปแล้วนะคะ วันนี้ใช้วิธีการโขลกให้ละเอียดแทนการปั่น เนื่องจากว่าอยากได้น้ำใบเตยเข้มข้นมากจริงๆอะค่ะ ก็เลยใส่น้ำเปล่าไปแค่ สี่ถึงห้า ช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าเกิดว่านำไปปั่นเนี่ย เครื่องปั่นอาจจะปั่นไม่ไหว ก็เลยใช้วิธีการโขลกแทนนะคะ แต่ถ้าบ้านใครมีเครื่องปั่นกำลังแรงสูง คิดว่าสามารถปั่นได้นะคะ ก็นำไปปั่นได้เลยค่ะ เทแป้งมันลงในชามผสมนะคะวันนี้แม่ซีจะทำเป็นสองสีนะคะ ก็คือสีขาวกับสีเขียวใบเตยค่ะ โดยใช้แป้งมันสีละหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะ เราจะนวดทีละสีค่ะ จากนั้นก็ให้มาต้มน้ำนะคะ ต้มหม้อเล็กๆก็พอค่ะ ไม่ต้องต้มเยอะนะคะ เราจะรอจนกระทั่งน้ำเดือดพล่าน แล้วก็นำน้ำเดือดเนี่ยไปนวดกับแป้งมันค่ะ อันนี้สำคัญนะคะ จะต้องใช้น้ำเดือดในการนวดแป้งมันเท่านั้นเพื่อทำให้แป้งสุก แล้วแป้งจะไม่คืนตัวค่ะ ถ้าเพื่อนๆนวดแป้งด้วยน้ำอุณหภูมิห้องนะคะ ก็นวดเป็นก้อนได้เหมือนกันค่ะ แต่เวลาวางแป้งไว้นะคะ แป้งจะค่อยๆเพลเหลวเหมือนสลามอะค่ะ แล้วทำให้การขึ้นรูปเนี่ยเป็นไปได้ยากค่ะพอน้ำเดือดพล่านแบบนี้แล้วก็ตักไปใส่ในแป้งได้เลยค่ะ ค่อยๆเทน้ำร้อนไปทีละนิด อย่าเพิ่งใส่พรวดเดียวหมดนะคะ จากนั้นใช้ช้อนค่ะ คนให้แป้งเข้ากัน อย่าเพิ่งใช้มือนะคะ เพราะว่ามันร้อนมาก สำหรับปริมาณน้ำร้อนแม่ซีจะไม่บอกเป๊ะๆนะคะ ว่าจะต้องใส่เท่าไหร่ อาศัยค่อยๆเติมค่อยๆนวด จนได้เนื้อแป้งที่มีเนื้อสัมผัสคล้ายดินน้ำมันนะคะ พอแป้งอุ่นจนสามารถนวดได้นะคะ เพื่อนๆก็ใช้มือนวดได้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ นวดให้ได้ลักษณะแป้งที่เหมือนดินน้ำมันแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ แบบนี้ถือว่าใช้ได้เลยค่ะ รัดด้วยฟิล์มถนอมอาหารเพื่อป้องกันแป้งแห้งนะคะ พักแป้งสีขาวไว้ก่อนค่ะ ต่อไปไปทำแป้งสีเขียวกันได้เลยค่ะ แป้งมัน หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมเหมือนกันนะคะ จากนั้นใส่น้ำใบเตยเข้มข้นลงไปประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะค่ะ แม่ซีใส่ หนึ่ง ช้อนโต๊ะครึ่งแล้วกันนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำร้อนค่ะ ต่อไปมาถึงวิธีการขึ้นรูปแล้วนะคะ แม่ซีจะคลึงแป้งเป็นเส้นยาวๆแบบนี้ก่อนค่ะ จากนั้นจะตัดนะคะ ขนาดตามชอบไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ ประมาณนี้ การกดแป้งเป็นตัวคลองแคลงนะคะ สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องมีก็คือพิมพ์กดคลองแคลงค่ะ สามารถหาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์เบเกอรี่นะคะ อันนึงประมาณเกือบ สามสิบ บาทค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีนะคะ ก็สามารถใช้ส้อมแบบนี้ได้ค่ะ แล้วก็ถาดที่โรยด้วยแป้งนวลนะคะ เราจะใช้แป้งมันทำเป็นแป้งนวลค่ะ วิธีการกดนะคะ ให้โรยแป้งมันลงไปนิดหน่อยค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ จากนั้นวางก้อนแป้งลงไป ใช้นิ้วโป้งดันไปข้างหน้านะคะ กดค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้ตัวคลองแคลงแล้วนะคะ วางไว้ในถาดก่อนค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ เราจะต้มแป้งให้สุกกันค่ะ แล้วก็ข้างๆเนี่ยก็คือน้ำเย็นใส่น้ำแข็งนะคะ ให้เย็นจัดๆเลยค่ะ ใช้สำหรับน็อกแป้งที่ต้มสุกแล้วนะคะ ก่อนจะนำแป้งลงไปเนี่ยจะต้องเคาะเอาแป้งส่วนเกินออกก่อนนะคะ จากนั้นก็เทลงไปเลยค่ะ เขี่ยนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้แป้งเนี่ยติดก้นกระทะค่ะ จากนั้นก็รอจนกระทั่งแป้งสุก ถ้าแป้งสุกแล้วเนี่ยเขาจะลอยตัวขึ้นมานะคะ พอแป้งสุกลอยขึ้นมาทั้งหมดแบบนี้แล้วนะคะ ให้เพื่อนๆต้มต่อไปอีกประมาณ ห้า นาทีค่ะ เพื่อให้แป้งเนี่ยสุกนุ่มดีนะคะ พอครบ ห้า นาทีนะคะ ก็ตักขึ้นไปน็อกน้ำเย็นได้เลยค่ะ นี่นะคะ พอตัวคลองแคลงโดนน้ำเย็นนะคะ ตัวก็จะใสขึ้นมาทันทีเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาทำน้ำกะทิกันนะคะ ตั้งกระทะค่ะ จากนั้นใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไป ยกเว้นเนื้อมะพร้าวอ่อนแล้วก็งาขาวคั่วนะคะ หัวกะทิค่ะ น้ำมะพร้าว น้ำตาลทรายขาว เกลือป่น แล้วก็ใบเตยมัดค่ะ เปิดแก๊สใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ คนส่วนผสมตลอดเวลานะคะ จนกระทั่งเดือดแล้วก็น้ำตาลทรายเกลือละลายดีค่ะ พอกะทิเริ่มร้อนแล้วก็เดือดปุดๆนิดๆนะคะ ไม่ต้องถึงกับเดือดพล่านนะ ก็ใส่คลองแคลงลงไปได้เลยค่ะ สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ ตามด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อนค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นรอให้กะทิเดือดอีกสักครู่หนึ่งค่ะ พอกะทิเดือดปุดๆแบบนี้ก็ใช้ได้นะคะ ให้ดูชัดๆค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะ ปิดแก๊สค่ะ ทีนี้ในส่วนของงาขาวนะคะ เพื่อนๆสามารถใส่ตอนนี้เลยก็ได้ หรือว่าจะแบ่งใส่เป็นถ้วยๆแบบนั้นก็ได้ค่ะ ตอนนี้คลองแคลงใบเตยของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ อืม ตัวแป้งจะมีความหนึบหนับเคี้ยวสนุกนะคะ หอมงาขาวคั่ว หอมมะพร้าวอ่อน อร่อยมากๆเลยค่ะ ตัวกะทิก็หวานมันกำลังดี ตัดด้วยรสเค็มนิดๆนะคะ แนะนำเลยค่ะ ทดลองทำทานกันดูนะคะ รับรองว่าติดใจแน่นอนค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ